ความรักของหนุ่มราม กับสาวนักศึกษากรุงเทพ มันช่างน่าอนาถนัก พ่อก็ไม่ชอบ พี่ก็ไม่ชอบ สุดท้ายหนุ่มกลายเป็นศพอยู่ที่ข้างบ้านแฟน ฮัลโหล นี่สถานีตำรวจบ้านนาสารครับ นายสิบเวรรับโทรศัพท์ทันทีเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามที่โทรศัพท์มา พูดกรอกเสียงแหลมเล็ก ฉันอยากจะบอกตำรวจค่ะหญิงสาวนิรนามพูดเสียงชัดถ้อยชัดคำ มีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่บ้านคลองหาเหนือเขตตำบลลำพูนค่ะ และมีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ เสียงของหญิงสาวพูดกรอกมาตามสายอย่างเร่งร้อน เหมือนกับกลัวว่าจะมีคนได้ยิน ที่ไหนนะครับแล้วคุณเป็นใครครับเสียงสิบเวรพูด และถามด้วยความอยากรู้เรื่องราวที่สาวนิรนามแจ้งมาเพราะหากการแจ้งมาลอยๆแบบนี้ใครจะไปรู้ได้ว่า จะมีการหลอกเล่นสนุกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ เพราะในกรุงเทพ มีพวกชอบโทรเล่นให้ตำรวจปวดขมับ ด้วยวิธีการโทรศัพท์มาแจ้งเหตุให้ตำรวจต้องวุ่นวายกันอยู่เสมอ แต่ไม่มีเสียงตอบหรือเสียงยืนยันจากสาวนิรนาม นอกจากเสียงดังคลิกนั่นแสดงว่าหญิงสาวผู้โทรศัพท์มาแจ้งเรื่องนั้น เธอได้วางสายไปเสียแล้ว อะไรวะแบบนี้จะไปรู้ได้ยังไงว่ามันมีเหตุร้ายจริงหรือหลอกถอนงอกคนแก่อย่างข้าวะ สิบเวรไวเกินกลางคนเกาหัวยิกยิก เอาจริงหรือโกหก มันหน้าที่ของตำรวจนี่หว่าต้องบอกหมวดให้หมวดไปดูเอาเองดีกว่า สองสามเก้าจากนั้นนายสิบเวรผู้รับสายได้เข้ามารายงานเหตุการณ์โทรศัพท์จากสาวลึกลับที่โทรมาแจ้งเหตุร้าย ให้ร้อยตำรวจตรีเกรียงไกรเกื้อชาตินายร้อยเวรได้รับทราบ เอ้า แล้วเธอไม่ได้บอกหรือว่าจุดไหนแน่ที่เป็นที่พบศพร้อยตำรวจตรีเกรียงไกรซักขึ้น ในขณะที่นายสิบเวรบอกว่า มีผู้โทรศัพท์เหมือนรีบร้อนน่าจะเป็นเรื่องจริง อีกทั้งเธอไม่ยอมบอกรายละเอียดอะไรนอกเหนือจากนี้เลย ไปงั้นไปดูกันให้รู้ อ๋อรายงานสารวัตรด้วยก็จะดี ว่าแล้ว ร้อยตำรวจตรีเกรียงไกรก็รายงานเหตุโทรศัพท์ลึกลับที่น่าสงสัย ให้พันตำรวจโทชลินวิชัยดิษฐสารวัตรใหญ่ผู้มีชื่อมีฝีมือด้านการสืบการปราบคดีอาชญากรรมคนหนึ่งในแวดวงตำรวจเมืองใต้ พันตำรวจโทเกตศรีสมุทรสารวัตรปราบปราม พันตำรวจโทประสิทธิ์ทิตฐาน สารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงดิ่งไปที่ป่าในเขตคลองหาเหนือ พื้นที่ป่าเขตบ้านคลองหาเหนือนั้นก็ไม่ใช่เล็กมีเนื้อที่ติดต่อไปยังตำบลต่างๆโดยรอบขึ้นอยู่กับอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉะนั้น การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะยกกำลังอีกสักสองกองร้อย เพื่อค้นหาศพที่ถูกฝัง ก็ใช่ว่าจะเจอได้โดยง่ายเพราะหญิงสาวลึกลับที่แจ้งไม่ได้บอกจุดหรือบริเวณที่ใกล้เคียงเลย แต่กระนั้นการค้นหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยมีชาวบ้านให้ความร่วมมือก็ดำเนินไปอยู่หลายนาน และที่สุดก็กำลังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะค้นหาที่สำคัญ คือไม่ทราบว่ารายการนี้เป็นรายการแหกตาเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่ ถ้าเป็นเรื่องแหกตาก็ไม่ใช่จะทำให้เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์หรือ เอ ผมว่าเราหยุดดีกว่าแล้วคอยรับโทรศัพท์อีกครั้ง ผมเชื่อว่าเธอต้องโทรศัพท์มาอีกแน่นอน พันตำรวจโทชรินทร์ออกความเห็นเมื่อทุกคนต่างมีความเห็นต้องกันว่าให้หยุดการค้นหาดีกว่าเพราะค้นไป ก็ไม่มีจุดหมายปลายทางซึ่งแม้จะเป็นเรื่องจริง การค้นแบบนี้ใช่ว่าจะพบศพ สู้หยุดการค้น และรอรับโทรศัพท์จากสาวลึกลับตามที่พันตำรวจโทชลินให้ความเห็นจะดีกว่าปรากฏว่าหลังจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งและแห่กันไปค้นหาศพที่รับแจ้งว่า ถูกฝังอยู่ที่บ้านคลองหาเหนือ ในตอนเช้าวันถัดมา ก็ได้มีนางสาวประภาอายุสามสิบปีซึ่งเป็นราษฎรในตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ก้าวขึ้นมาบนสถานีตำรวจบ้านนาสารโดยเข้าพบกับร้อยตำรวจตรีเกรียงไกลเพื่อสอบถามว่า ในระยะ สองสาม วันที่ผ่านมานี้ ทางสถานีตำรวจได้รับการแจ้งเหตุร้ายหรือไม่ เชิญครับเชิญคุณนั่งลงก่อน ร้อยตำรวจตรีเกรียงไกลต้อนรับขับสู้ยิ่งทราบการมาของนางสาวประภา ยิ่งทำให้ร้อยตำรวจตรีเกรียงไกล มีความสนใจไปอย่างยิ่งเพราะเมื่อสองวันก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากสาวลึกลับเกี่ยวกับเหตุร้ายที่เกิดขึ้น ไม่ทราบมีใครหายจากบ้านหรือครับ ร้อยตำรวจตรีเกรียงไกลซักถามขึ้นเมื่อนางสาวประภานั่งเก้าอี้ตรงหน้า น้องชายค่ะชื่อนายสุวิทย์ได้หายไปค่ะและสงสัยว่าจะถูกทำร้ายในท้องที่บ้านนาสารนี้ค่ะ นางสาวประภากล่าว ทำไมคุณคิดว่าน้องคุณจะมาถูกทำร้ายที่นี่ล่ะครับร้อยตำรวจตรีเกรียงไกลถามต่อด้วยความสงสัย และแล้วความจริงทั้งหมดก็กระจ่างขึ้น จากปากคำของนางสาวประภา ได้ให้การกับร้อยตำรวจตรีเกรียงไกลว่า ก่อนหน้าที่จะมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพี่ชายชื่อนายชุมพาน มีครอบครัวแล้วและทำงานอยู่กรุงเทพมหานคร ได้รับโทรศัพท์จากหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งซึ่งไม่ยอมบอกชื่อ ได้โทรศัพท์มาบอกว่า นายสุวิทย์น้องชายเสียชีวิตแล้วโดยศพถูกฝังที่บ้านคลองหาเหนือตำบลลำพูน ในการโทรศัพท์มาบอกการตายของนายสุวิทย์นั้นคนโทรศัพท์ไม่ยอมบอกว่าเป็นใครและไม่ยอมบอกว่าศพอยู่ที่ไหนจึงได้มาพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทั้งน้องชายคือนายสุวิทย์ ได้หายจากบ้านจริงๆตั้งร่วมอาทิตย์แล้ว พอนายชุมพันธ์ได้รับโทรศัพท์จากสาวลึกลับ ก็โทรศัพท์มาที่บ้านและให้มาพบเพื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว เรื่องราวที่คิดว่าไม่จริง ชักจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วแน่นอน หลังจากที่หญิงสาวลึกลับโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักบ้านนาสารแล้ว และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยกกำลังไปค้นหาแต่ก็ไม่พบศพโดยทางพันตำรวจโทชลินเชื่อว่า หากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริงสาวผู้แจ้งจะต้องโทรศัพท์แจ้งอีกอย่างแน่นอน และก็จริงอย่างที่พันตำรวจโทชรินคาดไว้ แต่แทนที่หญิงสาวผู้นั้นจะโทรศัพท์แจ้งไปยังพี่ชายของผู้ตายเองฉะนั้นเรื่องนี้เชื่อว่าต้องมีมูลความจริงอย่างแน่นอนร้อยตำรวจตรีเกรียงไกร ได้สอบสวนปากคำนางสาวประภาอย่างละเอียดจากนั้นได้รายงานเรื่องราวให้พันตำรวจโทชลินทราบ โดยนายตำรวจน้อยใหญ่ได้พากันมาซักและถามนางสาวประภาเพื่อเป็นข้อมูลในการค้นหาศพที่จะมีขึ้นในวันรุ่งขึ้นซึ่งคราวนี้พันตำรวจโทชลินสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับขอความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านในละแวกคลองหาเหนือ ช่วยกันค้นหาศพแบบลุยกันทุกตารางนิ้วว่างั้นเถอะ การค้นหาศพของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้ได้ออกค้นหาจากจุดเดิมที่เคยค้นแล้วแต่ไม่พบเข้าไปในป่าลึกจนครึ่งค่อนวันแล้วก็ยังไม่มีวี่แวว ทำเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจและคณะ ผู้ค้นหาศพต่างไม่แน่ใจว่า รายการนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องสนุกกันแน่ เอ้า ค้นเข้าไปในป่าลึกเข้าไปอีก วันนี้ต้องหาให้พบให้มันรู้ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง ไม่งั้นไม่เลิกพันตำรวจโทชลินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลุยค้นเข้าไปในป่าลึกลึกเข้าไปเรื่อยๆ และแล้วในที่สุด ความจริงก็ปรากฏเมื่อสิบตำรวจเอกฉลองรัตนกรลุยค้นลึกเข้าไปในป่าลึก จนถึงหลังพงหญ้า เห็นอะไรสิ่งหนึ่งโผล่พ้นผืนดินขึ้นมา เฮ้ย นั่นมันเท้าคนนี้ว่าเจอแล้วผมเจอแล้วครับ สิบตำรวจเอกฉลองตะโกนลั่นป่าและเพียงชั่วพริบตาทั้งชาวบ้านและตำรวจน้อยใหญ่ ก็ยืนออกันเต็มบริเวณที่พบปลายเท้าของคน โผล่พ้นผืนดินขึ้นมา พบจนได้พันตำรวจโทชลินปาดเหงื่อจากใบหน้าที่แดงกล่ำเพราะเปลวแดด ก่อนจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขุดเอาร่างขึ้นมาจะเป็นนายสุวิทย์หรือไม่ ถ้าใช่ก็ดีไปถ้าไม่ใช่ก็คงต้องวุ่น เพราะไม่รู้ว่านายสุวิทย์ที่มีหญิงสาวลึกลับโทรศัพท์มาบอกว่าเสียชีวิตแล้วและถูกฝังอยู่ที่จุดไหน ใช้เวลาเพียงชั่วเดี๋ยวเดียว ก็พบร่างที่ถูกฝังอยู่ศพที่พบอยู่ในชุดกางเกงขายาวสวมเสื้อยืดแขนสั้น สภาพศพบ่งบอกว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวัน นางสาวประภาที่มาดูการค้นหาศพด้วย เมื่อเห็นศพก็ปล่อยโฮออกมาเพราะศพที่พบนั้น เป็นศพของนายสุวิทย์น้องชายที่หายตัวไปจริงๆ เพียงแค่นี้งานของเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักบ้านนาสารมันได้เริ่มขึ้นอีกแล้ว เริ่มขึ้นเพื่อสืบสวนหาสาเหตุและกลุ่มของคนร้ายที่สังหารนายสุวิทย์นำตัวมาลงโทษให้จงได้ พันตำรวจโทชลินได้เชิญนางสาวประภาพี่สาวของนายสุวิทย์มาสอบสวนในละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ความว่า ก่อนที่นายสุวิทย์จะพบจุดจบได้เดินทางจากกรุงเทพมาเที่ยว โดยมาพร้อมกับแฟนสาว ชื่อนางสาวนิตยา นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพปีสาม หลังจากที่มาถึงสุราษฎร์ธานีแล้วนายสุวิทย์ ได้แยกกับนางสาวนิตยาโดยฝ่ายนางสาวนิตยากลับบ้านเพื่อเยี่ยมพ่อชื่อนายสมพร ซึ่งอยู่บ้านคลองหาเหนือ ห่างจากจุดที่พบศพนายสุวิทย์เล็กน้อยและทั้งคู่ได้นัดแนะกันว่า นายสุวิทย์จะไปเที่ยวบ้านของนางสาวนิตยาไปไหว้พ่อโดยให้นางสาวนิตยามารับที่สถานีรถไฟบ้านนาสารจากนั้นนายสุวิทย์ก็ได้ไปหานางสาวประภา หลังจากที่นายสุวิทย์กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อและพี่สาวแล้ว ก็ให้นางสาวเย็นใจพี่สาวอีกคนหนึ่งไปส่งที่สถานีรถไฟ เดินทางไปสถานีรถไฟบ้านนาสารเพื่อไปบ้านของนางสาวนิตยา ตามที่ได้นัดหมายกันไว้ และหลังจากนั้นนายสุวิทย์ก็หายไปเลย จนกระทั่งมีสาวลึกลับได้โทรศัพท์มาแจ้งทั้งทางตำรวจและพี่ชายว่านายสุวิทย์เสียชีวิตแล้ว การหายตัวไปของนายสุวิทย์ กระทั่งมาพบเป็นศพนั้นจุดสุดท้ายคือ การเดินทางมาเที่ยวที่บ้านแฟนสาว การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าการตายของนายสุวิทย์จะต้องเกี่ยวโยงถึงกันแน่ และที่พบศพก็อยู่ใกล้บ้านนางสาวนิตยาอีกด้วย การสืบสวนพยานโดยรอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่านายสุวิทย์เดินทางมาพบนางสาวนิตยา และพบกันที่สถานีรถไฟ โดยนางสาวนิตยามารอรับจากนั้นได้ว่าจ้างรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้านของนางสาวนิตยา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนปากคำมอเตอร์ไซค์รับจ้างว่าได้ส่งนายสุวิทย์จริงตามวันและเวลาดังกล่าว ฉะนั้นการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจยิ่งตีวงแคบเข้าไป นั่นหมายความว่านายสุวิทย์ก่อนตาย ได้มาที่บ้านของแฟนสาว การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบอีกว่า นายสมพรไม่พอใจที่นางสาวนิตยาได้มาพัวพันกับนายสุวิทย์เพราะนายสุวิทย์เคยมีครอบครัวและมีลูกชายมาแล้วหนึ่งคน การที่นายสุวิทย์มีครอบครัวมาแล้ว และมาติดพันอยู่กับนางสาวนิตยาการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าไม่เพียงนายสมพรไม่ชอบเท่านั้นพี่ชายสองคนของแฟนสาวนายสุวิทย์ก็ไม่ชอบนายสุวิทย์ด้วยเช่นกันยิ่งนายสุวิทย์มาเที่ยวที่บ้าน พ่อและพี่ชายทั้งสองซึ่งไม่ชอบนายสุวิทย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วมีความแค้นใจยิ่งนักนอกจากพยานต่างๆที่ตำรวจสอบแล้ว ยังมีพยานอีกส่วนหนึ่งว่าเห็นนายสุวิทย์ถูกทำร้าย วิ่งเข้าไปในป่า และมีเสียงปืนดังขึ้น จากนั้นก็ไม่มีใครพบนายสุวิทย์อีกเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวนายศักดิ์ชัยพี่ชายของนางสาวนิตยา และนายสมพรผู้เป็นพ่อ ไว้เป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งทั้งคู่ต่างให้การปฏิเสธส่วนนายอามิตรนั้น เพ่นหนีไปอย่างไร้ร่องรอยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่แต่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสนใจไปอย่างมาก และอยากจะพบคือสาวเจ้าของโทรศัพท์ลึกลับที่โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพี่ชายของนายสุวิทย์ ถึงการตายของนายสุวิทย์เพราะสาวคนดังกล่าวนี้คือพยานสำคัญที่สุดที่มัดตัวคนร้ายรายนี้เข้าคุกอย่างหมดทางดิ้น แต่ใครล่ะ คือสาวลึกลับผู้นั้นหากจะมองกันแล้วอาจจะไม่ยาก ที่จะพาตัวพยานสาวลึกลับผู้นี้ ครับนางสาวนิตยากับนายสุวิทย์นั้นรักกันมาก รักกันมานานสามปีแล้ว แม้ว่าพ่อและพี่ชายจะคัดค้าน นางสาวนิตยาก็ไม่ยอมเลิก อาศัยรักแท้ย่อมไม่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น และหากนายสุวิทย์มาเสียชีวิตที่บ้านแฟนสาวจริง และนางสาวนิตยานั่นแหละ คือพยานปากเอกล่ะครับ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ